สวัสดีครับผมชาวโซเชียลนะครับกลับมาพบมาเจอกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับผมในเย็นๆวันศุกร์แบบนี้นะครับ กับรายการคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวนะครับเที่ยวได้เรื่อย Channel ครับ เดี๋ยวนายท่องเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศของจังหวัดตากกันต่อนะครับผมเราเดินทางจากอำเภอแม่สอดนะครับผมขึ้นไปยังอำเภอท่าสองยางครับเดี๋ยวเราไปแวะพักรับชมจุดชมวิวต่างๆนะครับผมแล้วก็บรรยากาศรอบๆของอำเภอท่าสองยางด้วยครับผมแล้วก็ไปเข้าที่พักกันด้วยครับวันนี้เดี๋ยวเราพักกันที่ไหนติดตามชมกันเลยครับ หลังจากที่เราขับรถเก็บวิวบรรยากาศข้างทางชมวัวชมควายชมนกชมไม้มานะครับผมเราก็มาเจอกับจุดสุดชายแดนสยามตะวันตกนะครับหมวดทางหลวง ของอำเภอท่าสองยางนี่แหละครับผมเราเข้ามาแวะพักเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศ ของแม่น้ำด้านนี้ด้วยครับผมนั่นก็คือวิวบรรยากาศของแม่น้ำเมยนะครับผมสามารถมองเห็นทั้งสองฝั่งไทยพม่าเลยครับก็มาชมบรรยากาศของแม่น้ำเมยบริเวณจุดชมวิวตรงนี้นะครับก็มีกระแสน้ำที่ไหลแรงไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็มีเรือของชาวบ้านชาวเมียนมานะครับที่เข้ามาซื้อของจากฝั่งไทยนะครับกลับเข้าไปฝั่งพม่านะครับผมก็มีเรือสัญจรข้ามแม่น้ำไปมาครับเดี๋ยวเราไปเดินรับชมบรรยากาศของหมวดทางหลวงท่าสองยางโดยทั่วๆกันเลยครับไปตามมาเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาชมบรรยากาศของหมวดทางหลวงท่าสองยางเรียบร้อยนะครับทำทำธุระเสร็จแล้วก็ขับรถต่อมาอีกสักหน่อยครับผมก็จะเจอกับบรรยากาศของน้ำตกทีมอโบนะครับเป็นน้ำตกสายเล็กๆครับผมซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขาแล้วครับผมแล้วก็กลายเป็นน้ำตกอยู่ติดริมถนนเลยครับน้ำใสแจ๋วเลยครับสามารถเอามาล้างหน้าล้างตาเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับน้ำเย็นมากเลยนะครับผมแล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยครับผมแต่ถ้ามาช่วงหน้าแล้งก็จะไม่เห็นนะครับน้ำตกสายนี้ใครที่เข้ามารับชมก็อยากเที่ยวตามตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับแวะมาชมกันได้ครับน้ำตกทีบอโบ ท่าสองยาง หลังจากที่เราชมน้ำตกกันเรียบร้อยนะครับ ผมก็เดินทางมาชมบรรยากาศของท่าเรือแม่ตะวอนะครับ เป็นท่าเรือที่โด่งดังอยู่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งมีใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะมาชมทำคอนเทนต์ไอ้ทำคอนเทนต์ลง ช่องของทุกท่านเป็นส่วนมากนะครับ ผมอยู่ในอำเภอ ท่าสองยางเลยครับ ผมเป็นจุดผ่อนปลนชายแดนนะครับ ก็ชาวพม่าก็จะเข้ามาซื้อพริกซื้อเกลือซื้ออาหารฝั่งไทยแล้วครับผมแล้วก็ขนกลับไปฝั่งบ้านตัวเองนะครับผมฝั่งนู้นก็จะมีเจดีย์เล็กๆๆๆๆเรียงรายสวยงดงามมากเลยครับผมก็เป็นวิวที่แปลกตาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเรือนะครับผมมาจอดเรียงรายไว้ตรงนี้นะครับก็ ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งก็ต้องต่อรองค่าบริการกับผู้ให้บริการนะครับแต่แอดมินคงไม่ได้ลงแล้วครับวันนี้เดี๋ยวจะถึงที่พักมืดเกินไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาพามาชมบรรยากาศของริมแม่น้ำเมยท่าเรือแม่ตะวออำเภอทุ่งสองยางครับผมไปรับชมบรรยากาศรอบๆครับ แอดมินก็เดินทางต่อนะครับผมจากท่าเรือแม่ตะวอนะครับมาถึงบ้านสวนวินเทจแล้วครับที่พักของเราในคืนนี้นะครับแต่แอดมินเอารถขึ้นไปไม่ได้นะครับขึ้นไปเสร็จแล้วก็ไหลลงมานะครับถนนลื่นมากครับเนื่องจากมีฝนตกลงมานะครับแอดมินก็ต้องจำเป็นจะต้องขนของขึ้นทางชันนี่นะครับผมเป็นระยะทางประมาณร้อยเมตรครับก็เดินสักห้าหกเที่ยวครับเพลินๆกันไปครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับผมถ้าใครมาแคมปิ้งก็ขับรถขึ้นมาก็สามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีทุ่งหญ้าทุ่งข้าวนะครับผมแล้วก็วิวภูเขาด้านหน้านะครับแล้วก็ลานจอดรถที่ใหญ่โตมโหฬารเลยครับผมมีดอกไม้พืชผักสวนครัวคุณลุงเขาปลูกไว้ทั่วๆเลยครับผมใครที่อยากมาเที่ยวมาชมก็มาได้นะครับบ้านสวนวินเทจตำบลแม่วะหลวงหมู่บ้านแม่วะหลวงนะครับผมอำเภอ ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับใครที่เข้ามาเที่ยวก็มาได้เลยครับผมแล้วก็โฮมสเตย์ที่นี่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซึ่งราคาก็ประหยัดมากนะครับผมก็เขารับเพียงกรุ๊ปเดียวเลยครับผม private มากๆก็ราคานี้ก็ดีครับแล้วก็ บรรยากาศก็ดีวิวสวยงามมากเลยครับผมสามร้อยเก้าสิบบาทนี้ได้อาหารเช้ามื้อมื้อหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มาเที่ยวก็ จะน่าจะถูกใจนะครับเพราะว่าสายธรรมชาติก็น่าจะชอบเลยครับจุดชมวิวสวยๆเยอะเลยครับผมแล้วก็วันนี้ที่แอดมินมาก็ได้พัก อยู่กันสามท่านนะครับ ก็ถือว่าบ้านหลังใหญ่รองรับได้พอดีเลยครับ สามสี่ ท่านก็กำลังดีเลยครับ แล้วก็ใครมาก็นำผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะครับที่บ้านนี้ไม่มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับมีที่นอนมีบ้านแล้วก็ มีพื้นที่ให้เดินเล่นเพลินๆเลยครับผมเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับผมแอดมินพาชมครับ ก็เครื่องครัวพร้อมเลยนะครับผมใครที่เข้ามาประกอบอาหารก็ใช้ได้เลยนะครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับผมใช้เป็นระบบไฟฟ้าแบบแสงโซลาร์เซลล์นะครับใครที่เข้ามาก็ต้องพก power bank มาด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เอามาชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับที่แอดมินมาก็ราวๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาครับ สบายๆเลยครับผมแต่ว่ามีฝนตกตลอดนะครับผมแอดมินก็ช่วงค่ำๆตั้งแต่สามทุ่มขึ้นไปนี่ฝนกระหน่ำเลยครับไปครับเดี๋ยวชมบรรยากาศโดยทั่วๆกันก่อนครับผมเผื่อใครอยากจะมา นอนพักนั่งพักที่นี่เที่ยวที่นี่นะครับสวยงดงามครับกรุ๊ปเดียวต่อวันเลยครับจองเข้ามาได้เลยนะครับผมในเพจของบ้านสวนวินเทจแม่วะหลวงจังหวัดตากนะครับผม คำนี้ก็เตรียมหมูกระทะจิ้มจุ่มชาบูมาครับผมเตรียมมาจากอำเภอแม่สอดแหละครับก็แวะซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เข้ามาทำกันที่นี่นะครับผมไปครับเดี๋ยวทานอาหารกันก่อนครับ ค่ำคืนที่มีฝนโปรยปลายตลอดทั้งคืนนะครับผมทำให้เมฆมาบดบังดวงจันทร์ดวงดาวเลยครับแอดมินก็เลยถ่ายไม่เห็นนะครับผมแอดมินตื่นแทบทุกชั่วโมงนะครับมาดูบรรยากาศเผื่อจะได้เก็บภาพตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพกลางคืนนะครับผมซึ่งมีรถมีอะไรวิ่งผ่านตลอดเวลานะครับถนนที่นี่ขนาดติดชายแดนก็ดึกๆก็ยังมีรถวิ่งนะครับผมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวรอถึงเวลาเช้าแล้วแอดมินจะขึ้นไปเดินบนภูเขาลูกนู้นเลยครับเพราะว่าตัวของคุณลุงเจ้าของที่พักครับบอกว่าขึ้นไปได้นะครับมีจุดชมวิวอยู่สามารถขึ้นไปชมได้ครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นไปชมนะครับเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย ก็มาถึงช่วงเวลาเช้าเลยครับผมตอนนี้ก็เกือบเกือบจะหกโมงนะครับแอดมินก็ออกมาเดินสูดอากาศนะครับแล้วก็ แหมฝนตกทั้งคืนเลยครับผมเมื่อคืนคุณลุงบอกว่าโอ้โหยังขึ้นมาไม่ได้นะครับข้างบนข้างล่างฝนตกหนักมากก็เลยไม่ได้ขึ้นมาครับเดี๋ยวแอดมินพาชมบรรยากาศ เดินเขานะครับผมก็เป็นเขาหลังที่พักนะครับ ตัวของเจ้าของโฮมสเตย์นะครับก็ถากถางหญ้าไว้ให้เดินขึ้นไปชมบรรยากาศของทะเลหมอกอีกฝั่งนึงครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผม โอ้โหครับเพื่อนๆแอดมินเดินขึ้นมาทางชันมากเลยนะครับแล้วก็ลื่นมากครับเพราะว่าฝนตกนะครับผมซึ่งแอดมินใส่รองเท้าแตะมาครับผมโอ้โหเรียบร้อยล้มกิ้งล้มหงายไปหลายรอบเลยครับก็ได้แผลมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ได้ภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับใครที่เข้ามาเที่ยวบ้านสวนวินเทจนี่แล้วอยากจะมาขึ้นเขาด้านหลังบ้านเนี่ยนะครับผมให้เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับแต่ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำทางอีกครับผมแล้วก็จะได้เดินสะดวกสะดวกครับผมตอนแอดมินมานี่ก็ยังใหม่อยู่ครับทางยังใหม่แล้วก็เปียกฝนนะครับทำให้มันลื่นมากๆครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนกันครับ ก็เดินขึ้นมาสักร้อยเมตรทีเดียวครับ ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับผมแต่ทางลื่นทางชันนะครับผม แหมวันนี้ถือว่า หมอกฟุ้งเต็มเขาเลยครับผมทำให้มองไม่เห็นจุดชมวิวที่ลุงแกบอกไว้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแอดมินลงก่อนดีกว่าครับรู้สึกมันยุงเยอะครับ ก็เดี๋ยวลงไปก่อนไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาด้วยครับมาดูเฉยๆครับลุยป่าขึ้นมาแต่ก็มีทางนะครับเดี๋ยวลุงก็จะทำต่อให้นะครับใครที่มาเที่ยวก็มีจุดชมวิวหลังบ้านนะครับผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมขึ้นเขาด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อครับ นี่ครับลุงเขามา ขึ้นมาแล้วนะครับผมจากหมู่บ้านแม่วัดหลวงนะครับก็บอกโอ้โหเมื่อคืนฝนตกกระหน่ำ summer sale เลยครับแล้วก็ด้านล่างก็มีต้นไม้หักหลายต้นนะครับโค่น ทับถนนไปทับถนนมานะครับตรงหน้าบ้านของลุงที่ขึ้นมานะครับที่จอดรถเราก็ต้นไม้โค่นนะครับดีนะไม่โดนรถแอดมินครับไม่งั้นคงทริปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม และนี่ก็เป็นอาหารมื้อเช้าที่คุณลุงเตรียมไว้ให้นะครับผมแหมอร่อยถูกใจทีเดียวครับ เราเก็บของลงมาจากที่พักก็จะเห็นเลยครับว่านี่ครับแหมต้นไม้หักขวางถนนจริงๆครับผมดีนะที่ไม่หักมาโดนรถเรานะครับผมงั้นไม่งั้นทริปนี้ก็คงไปต่อไม่ได้แล้วครับก็วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเรามาเที่ยวกันที่จังหวัดตากมาจุดพามาชมจุดชมวิวต่างๆของอำเภอท่าสองยางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องครับเพื่อรับชมคลิปของเราต่อครับไว้พบเจอกันใหม่จ้าโอกาสหน้าจึกชักชึกชักปูนปูนบ๊ายบายครับ